มากันที่คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองทิ้งท้ายรายการคนหลังข่าวในวันนี้นะคะจะพาไปติดตามเรื่องราวที่หน่วยงานภาครัฐลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะไปมอบบ้านและมอบผ้าห่มกันหนาวถือเป็นการสร้างฝันและปันรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้ยากไร้ถือเป็นการให้ความช่วยเหลืออย่างอบอุ่นลองไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันกับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลค่ะ
ความเดือดร้อนของคนไร้บ้านในอำเภอตาคลี อย่างยายประเสริฐ ที่ในชีวิตไม่เคยมีบ้านกับเขา ชีวิตต้องหาเช้ากินค่ำ ไม่เคยคิดเลยว่า ชีวิตนี้จะมีบ้านกับเขาสักหลัง ด้วยกองบินสี่มีโครงการวิงโฟคาริตี้ สร้างบ้านสร้างฝัน ปั่นรอยยิ้มแก่ผู้ยากไร้ จึงจัดมอบบ้านให้ยายได้สมใจ
ดีใจมากเลยเกิดมาบ้านสวยๆอย่างนี้ก็ไม่เคยมีก็เข้าหรอกดีใจที่สุดเลยแค่นี้เนี่ยพูด ไม่รู้จะพูดอะไรขอบคุณมากจะมีความสุขความเจริญทุกคนเลยนะ
ครับครับ
จ้า
ครับผมครับ
วันนี้ทางผู้บังคับบัญชาของกองบินและผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนเพื่อปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบและเดือดร้อนจากอุทกภัยให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นและในโอกาสเดียวกันนี้ผู้บังคับบัญชากองบินสี่ได้ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
เพราะตอนช่วงมาเยี่ยมตอนช่วงน้ำท่วมบ้านคุณยายเนี่ยอยู่ไม่ได้ แล้วก็ลำบากมากครับ ก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้ครับ แล้วก็โครงการนี้ก็จะทำต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ทำเป็นทุกปี ถ้ามีที่ไหนเดือดร้อนเราก็จะพยายามไปช่วยสร้างให้กับชาวบ้านอยู่ที่อยู่รอบกองบินให้มีการอยู่ดีมีสุขแล้วก็มีความสุขครับ นี่เป็นภาพรวมของโครงการ โฟร์ Charity ครับ
ต้องขอบคุณน้ำใจจากกองบินซีที่หอบน้ำใจบินผ่านฟ้ามามอบให้คนในอำเภอตาคลีในครั้งนี้ ความเดือดร้อนของผู้ยากไร้คงจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย สร้างบ้านสร้างฝัน ปั่นรอยยิ้ม ชุบชีวิตผู้ยากไร้ให้ส่างโศก ปันน้ำใจหลั่งไหลจันโลงโลก ฝูงวิหกกองบินสี่ผู้มากด้วยน้ำใจ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพอวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ